สวัสดีค่ะ รายงานข่าวจาก พี เอ็ม News ดิฉันพิมมาดา ลึงประดิษฐ์ ในช่วงนี้มีผู้ขายยาเสพติดอยู่มาก โดยเฉพาะในที่ลับตาคน เพราะฉะนั้นเราจะขอบอกวิธีการป้องกันและปฏิเสธโดย หนึ่ง หากเจอให้ปฏิเสธทันที สอง ควรอยู่แต่ในที่ปลอดภัยไม่ควรไปที่ลับตาคน สาม มีคนไว้ใจไปด้วย สี่ หากเจอสิ่งที่น่าสงสัยต้องแจ้งตำรวจทันทีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ว่าไงน้อง คือเราอ่ะ มียาอยากจะให้ลองน้องอ่ะ ก็คือกินแล้วแบบ Skibidi เลย
เดี๋ยวแปลงร่างได้เลยนะน้อง
แปลงร่างได้มีความสุขเยอะมาก
ไม่ต้องนอนเลย
แล้วก็นอนไม่หลับด้วย ก็คือยาเนี้ยเป็นรสสตรอเบอรี่สำหรับเด็กกินได้แล้วเป็นยารุ่นใหม่โดยเฉพาะเลย
ได้
กินแล้วแบบฉลาดขึ้นทันทีมีพลัง
เออ ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนสามารถทำงานได้ตลอด
แล้วก็มีกล้ามขึ้น
น้อง
น้องอยากลองไหม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่ดีกว่าไม่เอาดีกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนี่ย น้องไม่เอาจริงเหรอน้องคือเนี่ยมันดีมากเลยนะน้องดีสำหรับน้องเลยอ่ะ
มากเลยนะเฮ้ยมันดีมากเลยน้อง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า
อ้าวน้องตอบงี้กวนพี่เหรอไป
ช่วยด้วยครับ
เอาดีกว่า
จะมีคนมาขายยาให้ผม
ไปดีกว่า คือทางเนี้ย
เดี๋ยวแจ้งตำรวจให้นะ
อยู่ปุ๊บได้
หยุดนะ ต่อไปนี้อย่าไปไหนมาไหนคนเดียวนะ
แล้วก็อย่าไปไหนตอนกลางคืนด้วย